สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับอุไรสวนไม้มงคลกันอีกครั้งค่ะวันนี้ทางสวนจะพามาชมความแตกต่างระหว่างอัญมณีแดงและอัญมณีสามสีค่ะ นี่ค่ะ อัญมณีสามสีของเราก็จะมีลักษณะอย่างนี้ค่ะ สวยๆ กัดสีแบบ ด่างเป็นอัญมณีด่างเอาง่ายๆ แล้วก็ นี่ก็คือ อัญมณีแดงค่ะ อัญมณีแดงก็จะมีแค่สองสี สีเขียวและสีแดงค่ะ ส่วนอัญมณีสามสีลักษณะก็จะเป็นตามนี้นะคะ อัญมณีสามสีจะมีสีแดงสีเขียวสีขาวค่ะ มาดูลักษณะความแตกต่างของน้องค่ะเนี่ยค่ะความแตกต่างของน้องก็จะเห็นได้ชัดค่ะ มีความต่างและมีความเหมือนค่ะถ้าดูเผินๆ ถ้าเพื่อนๆจะบางคนอาจจะดูยังไม่เป็นนะคะดูเผินๆก็เขาก็จะลักษณะเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ อัญมณีสองสีหรืออัญมณีแดงเนี่ยค่ะ บางใบเนี่ยค่ะเริ่มกลายค่ะก็จะมีความด่างมานิดหน่อยแต่ว่ายังไงก็ยังไม่ใช่อัญมณีสามสีค่ะ พอเลี้ยงมานานหน่อยก็ลักษณะใบก็จะออกมาคล้ายกับอัญมณีสามสีค่ะเนี่ยค่ะยังมีสีขาวกลืนเข้ามานิดหน่อยที่บนใบค่ะเนี่ยค่ะ ความต่างก็เลยถ้าเพื่อนยังไม่ชำนาญก็จะดูยากหน่อยค่ะ ก็เพื่อให้ได้ซื้อได้ถูกว่าเราต้องการอัญมณีแดงหรืออัญมณีชมพูหรืออัญมณีสามสีก็จะได้สังเกตได้ค่ะ เนี่ยค่ะ จากเอามาเริ่มที่ลักษณะใบของอัญมณีสามสีนะคะอัญมณีสามสีเนี่ยค่ะลักษณะใบก็จะเป็นร่องๆ เนี่ยค่ะเป็นร่องๆแล้วก็กัดสีบนใบเนี่ยจะมีสีขาวค่ะมีสีขาวมีสีแดงแล้วก็มีสีเขียวค่ะ ลักษณะใบก็จะเป็นร่องๆ โดยมีขอบสีเขียวเรียบค่ะ นี่ค่ะ ก็แกนกลางใบเนี่ยจริงๆก็ดูเผินๆเหมือนเขียวละค่ะแต่ว่าแกนกลางใบน้องจะเป็นสีชมพูแทรกอยู่กับสีเขียวค่ะเนี่ยค่ะแกนกลางใบแล้วก็มีก้าน สีเขียวที่เหมือนกันค่ะเป็นก้านสีเขียวลักษณะกอของน้องก็จะเหมือนกันค่ะจะเป็น กาบ ลำต้นจะเป็นกาบแล้วก็ต่อด้วยก้านใบสีเขียวค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็ด้านหลังใบของ อัญมณีสามสีเนี่ยค่ะ ตรงส่วนที่กัดสีด่างเนี่ยค่ะ ก็จะเหมือนกับด้านบนของใบทุกอย่างค่ะเพียงแต่สีจะจางกว่าหรือซีดกว่านั่นเองค่ะ เรามาดูอัญมณี สองสีเอาเรียกง่ายๆอัญมณีสองสีหรืออัญมณีแดงเนี่ยค่ะก็จะมีเพียงแค่ ดูเทียบกันเลยค่ะจะมีแค่สองใบ บนใบเนี่ยจะมีแค่สองสีหลักๆก็คือสีเขียวและสีแดงค่ะเนี่ยค่ะ ส่วนไอ้ที่มีโผล่ขึ้นมานี่ก็คือความกลายค่ะ เริ่มกลายพอเลี้ยงมาต้นนี้เลี้ยงมานานแล้วค่ะ แล้วก็ลักษณะใบก็ จะเป็นร่อง ร่องร่องแล้วมีขอบเขียว เรียบเช่นเดียวกันกับอัญมณีสามสีค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าความต่างของเขาเนี่ยจะเห็นได้ชัดระหว่าง อัญมณีสามสีและก็ อัญมณีแดงค่ะเนี่ยค่ะลักษณะกอของเขาเนี่ยค่ะ กอของเขาก็จะเป็นกาบเหมือนกันค่ะเนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีลิ้นของใบเหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะ ลิ้นของกาบเนี่ยค่ะจะมีลิ้นแทรกอยู่ระหว่างกาบใบเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะจะเหมือนกันค่ะ ซึ่งอัญมณีสามสีก็จะมีเช่นกันค่ะ ค่ะ เนี่ย ถ้าเกิด ไม่ชำนาญหรือว่าไม่รู้นะคะก็จะมองว่าเป็น พันธุ์เดียวกันซึ่งการซื้อ การได้มา ครอบครองเนี่ย อัญมณีแดงเนี่ย จะราคาไม่แรงเท่าอัญมณีสามสีค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนไปซื้อ อัญมณีแดงมาในนามอัญมณีสามสีเนี่ยก็จะแพงเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เสียรู้หรือว่าได้ตรงกับความต้องการของตัวเองเนี่ยต้องสังเกตให้ได้สังเกตให้เป็นค่ะ เขาจะเหมือนกันทุกอย่างค่ะเนี่ยอัญมณี แดงเนี่ยก็ด้าน ก้านใบก็จะออกชมพู ก้านใบจะเขียวแล้วก็แกนกลางใบก็จะออกชมพูแล้วก็ แกมเขียวนิดๆค่ะเนี่ยค่ะ ค่ะ ก็จะมีลักษณะที่เหมือนกัน ใต้ใบก็จะมีลวดลายที่เหมือนด้านบนของใบเพียงแต่จะซีดกว่าเนี่ยค่ะ เหมือนกันเกือบจะทุกอย่างค่ะต่างกันที่ บนลักษณะสีของใบค่ะ ใบอัญมณีสามสีก็สมชื่อค่ะจะมีสามสีส่วนอัญมณีแดงเนี่ยจะมีแค่สองสีคือเขียวกับแดงค่ะ ส่วนอัญมณีสามสีจะมีสามสีขาวแดงแล้วก็เขียวค่ะ ที่เหลือเหมือนกันทุกอย่างด้านวัสดุปลูกก็เหมือนกันค่ะใช้วัสดุที่ โปร่งร่วนระบายน้ำได้ดีค่ะ ทางสวนเราก็จะเลือกใช้ กาบมะพร้าวสับ แล้วก็เพอร์ไลท์ แล้วก็ผสมใบก้ามปู ผสมมูลไส้เดือน แล้วก็ผสมเป็นวัสดุปลูกค่ะ การดูแลการให้น้ำจะเหมือนกันทุกอย่าง เพราะว่าทั้งสองตัวเนี้ยไม่ชอบน้ำเยอะ ชอบชื้นแต่ไม่แฉะ ไม่ชอบอากาศหนาว เพราะอากาศหนาวทำให้ใบเขาเหลืองค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อัญมณีแดงนี่ก็ไม่ชอบอากาศหนาวค่ะ เนี่ยขอบใบก็จะเหลืองเหมือนกัน อัญมณีแดงก็ไม่ชอบหน้าหนาว ขอบใบเหลืองค่ะ เพราะฉะนั้นก็เน้น ให้ดินร่วนซุย แล้วก็ จำกัดความชื้นน้องให้ได้ค่ะ แสงแดดก็ชอบแดดรำไรเหมือนกันค่ะ วัสดุก็วัสดุโปร่งค่ะ การบำรุงก็มูลไส้เดือน แล้วก็ ออสโมโครสค่ะ สูตรเสมอละลายช้าค่ะ นี่ค่ะ ข้อแตกต่างของน้องก็มีอยู่ประมาณนี้ค่ะ คือแตกต่างที่ สีของใบ แล้วก็ ทุกอย่างเหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ต่างกันแค่นี้ค่ะ แต่ว่าความกายถ้าเลี้ยงมานานเริ่มกายค่ะ เนี่ยค่ะ มองไปมองมาถ้าเกิดไม่ชำนาญจริงๆก็คิดว่าใช่อะค่ะ เพราะว่าเขาจะมีกัดสีด่างขึ้นมานิดนึงค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ลักษณะใบก็จะเป็นแบบ ไม่เรียบเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ สำหรับวันนี้ขอฝากความแตกต่างของอัญมณี3สีและอัญมณีแดงไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะหากไว้พบกันคลิปหน้าค่ะ แล้วมีหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆมี ข้อสงสัยหรือต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติมก็ถามเข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวทำคลิปให้ชมไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ซึ่งช่องทางในการติดต่อก็จะมี เพจ Facebook อุไรสวนไม้มงคล เบอร์โทรก็ 0897170507 ค่ะ แล้วก็ ช่องทางในการติดต่อของเราก็จะมีอยู่แค่ 3 ช่องทางนี้นะคะ อีกช่องทางหนึ่งก็คือ Facebook ส่วนตัวค่ะ พรหมผลอุไรสะกดเป็นภาษาอังกฤษค่ะ สำหรับวันนี้ขอฝากคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ